ความหมายของสถาปัตยกรรมแบบ Brutalist ค่ะ มาจากคำในภาษาฝรั่งเศส ที่มีความหมายว่าคอนกรีตดิบๆ ไม่มีการฉาบผิวหน้า ไม่มีการทาสี ไม่มีการปิดผิวหน้า เพื่อที่จะโชว์พื้นผิว จึงหมายถึงสถาปัตยกรรมที่แสดงตัวตนออกมาผ่านคอนกรีตเปลือยค่ะ การใช้คอนกรีตในสถาปัตยกรรมแบบ Brutalist นะคะ จะถูกผูกโยงกับความคิดที่แสดงออกถึงสัจจะในการออกแบบ เมื่อคอนกรีตเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นสูง ในการหล่อเป็นรูปทรง รูปร่าง หรือพื้นที่ใด ๆ ได้อย่างสะดวก และก็ง่ายดายค่ะ จึงมีการใช้ในการนำเสนอแนวคิดของผู้ออกแบบออกมาได้อย่างหลากหลายสะดวก แล้วก็มีความตรงไปตรงมามากที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อคอนกรีตมีการแห้งและเซ็ตตัว มันจะทิ้งพื้นผิวที่เป็นเอกลักษณ์ไว้เป็นของดูต่างหน้า ลักษณะของผิวจะเชื่อมโยงไปถึงกระบวนการการก่อสร้าง ทำให้คอนกรีตถูกเชื่อมโยงกับความสัตย์จริง อันเป็นค่านิยมความงาม แล้วก็ทำนองคลองธรรมของการสร้างสถาปัตยกรรมในยุคนั้นๆค่ะ ความเป็นมาเป็นไปของสถาปัตยกรรมแบบ Brutalist นะคะ สถาปัตยกรรมแบบ Brutalist มีความรุ่งเรืองในช่วง คศ 1951 ถึง คศ 1975 เป็นสถาปัตยกรรมที่สืบเนื่องมาจากการเคลื่อนไหวทางสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ค่ะ สิ่งที่ทำให้สถาปัตยกรรมสาย Brutalist มีความโดดเด่นเป็นที่น่าจดจำ อาจจะมาจาก 2 ปัจจัยหลักๆ ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ วัสดุที่ใช้ในสถาปัตยกรรมนี้ เน้นการใช้งานของคอนกรีตเป็นวัสดุก่อสร้างหลัก เนื่องจากปูนซีเมนต์นั้นสามารถขึ้นเป็นรูปทรงแบบใดก็ได้ ภายใต้พื้นที่ใดก็ได้ ในต้นทุนที่ต่ำที่สุด โดยยังคงประสิทธิผลตามที่ต้องการไว้ได้ค่ะ ในคอนกรีตนี้จะต้องใช้เวลาในการแข็งตัว การเล่นเส้นสายของอาคารจึงเป็นไปได้ยากหรือเรียกว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ จึงส่งผลให้การออกแบบของสถาปนิกที่มีต่อตัวอาคาร ต้องเน้นฟังก์ชันหรือว่าการใช้งานเป็นหลัก รูปทรงจะเน้นการทำเป็น pattern การทำซ้ำ จัดสรรพื้นที่อย่างชัดเจน แล้วก็รวบรวมศูนย์กลางให้อยู่ในทรงเดียวกันค่ะ จาก 2 ปัจจัยนี้นะคะทำให้อาคารสาย Brutalist มีความเรียบง่าย ชัดเจน มั่นคงบ่งบอกถึงความสัตย์อันแท้จริง เพราะว่าไม่มีส่วนใดถูกใช้อย่างเสียเปล่า ไม่มีพื้นที่ใดคงอยู่โดยปราศจากความหมาย ทุกตารางเมตรนั้นถูกกำหนดแล้วก็ให้นิยามอย่างชัดเจนค่ะ อาคารสาย Brutalist จะมีในถึงความเคลื่อนไหวทางการเมือง แล้วก็แนวคิดทางสังคมอย่างชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยึดโยงกับแนวคิดอรรถประโยชน์นิยม ที่เน้นการใช้งานแบบเน้นๆ ตัดสิ่งที่รุงรังแล้วก็ความไม่จำเป็นที่เกินล้นออกไป รวมถึงเส้นสายที่มีความดิบกระด้าง ทนงของอาคารบ่งบอกถึงความเอาชนะข้อจำกัด การดำเนินชีวิตในองค์ประกอบอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็การรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ปราศจากซึ่งข้อแตกต่างค่ะ ตยกรรมแบบ Brutalist ในแวดวงนี้จะมีความเข้าใจว่ามาจากเลอคอร์บูซิเยผู้เป็นบิดาของรากฐานสถาปัตยกรรมสายนี้ ผ่านผลงาน Unité d'Habitation ที่เมืองมาเซย์ประเทศฝรั่งเศส ปี 1952 ก่อนที่จะมีการแพร่หลายออกไปยังประเทศอื่น ๆ ในเครือสหราชอาณาจักรค่ะ เลอคอร์บูซิเอนะคะ เป็นสถาปนิกสายโมเดิร์นชาวสวิตเซอร์แลนด์ ที่มีแนวความคิดแบบโมเดิร์นนิสต์ ความเรียบง่าย เน้นการใช้งานที่ถูกถ่ายทอดผ่านรูปลักษณ์ของสถาปัตยกรรมโมเดิร์นที่มีเส้นสายตรงแล้วก็เรียบนิ่ง โครงสร้างผนังปูนรับน้ำหนัก การตกแต่งที่ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่เรียกร้องความสนใจ ทั้งหมดนี้คือปรัชญาที่เขาเลือกใช้ในการออกแบบ แนวความคิดนี้เกิดจากการคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยของตัวผู้ใช้งาน เป็นตัวตั้งเหนือกว่าเรื่องความสวยงาม การประดับประดาอย่างเกินความจำเป็นค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นตารางแสดงถึงความแตกต่างนะคะ โมเดิร์นนิสต์จะมีรูปแบบที่เรียบง่าย ไม่เน้นการโชว์พื้นผิวอาคาร ส่วน Brutalist จะเน้นการโชว์พื้นผิวที่แท้จริงของอาคาร ให้ความรู้สึกดิบเถื่อนแล้วก็แข็งค่ะ ในส่วนของความเหมือนของสองสายนี้นะคะ ก็คือจะเน้นฟังก์ชันในการใช้สอย ไม่มีการตกแต่งที่เกินความจำเป็น เน้นการใช้รูปทรงเรขาคณิต แล้วก็เน้นโชว์โครงสร้างการใช้งานค่ะ รูปแบบเอกลักษณ์ และก็เทคนิคของการออกแบบสถาปัตยกรรมแบบ Brutalist นะคะ จะมีจำแนกเป็นข้อหลักๆ ได้ดังนี้ค่ะ 1 ก็คือการโชว์พื้นผิวที่แท้จริงของวัสดุ แสดงถึงความดิบกระด้างของวัสดุ แล้วก็แสดงถึงเนื้อแท้ที่เป็นรูปแบบตัวของมันเองอย่างชัดเจนค่ะ 2 ก็คือการใช้จังหวะหรือว่า pattern องค์ประกอบที่ซ้ำๆค่ะ 3. จะมีรายละเอียดที่เรียบง่ายไม่เน้นการตกแต่ง 4. จะมีรูปทรงเรขาคณิต ถูกดึงมาใช้ในงานออกแบบของอาคารค่ะ 5. อาคารจะมีความใหญ่โต มีความแข็งกระด้าง แล้วก็มีความก้าวร้าวค่ะ งานสถาปัตยกรรมแบบ Brutalist ในประเทศไทย จะมีคนที่ได้รับความนิยมก็คืออาจารย์องอาจ สัตราพันธ์ เป็นสถาปนิกชาวไทย แล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาติในปี 2552 สาขาทัศนศิลป์ ด้านสถาปัตยกรรมร่วมสมัย เป็นสถาปนิกที่ถือได้ว่าเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมร่วมสมัยในประเทศไทย มีความสามารถสืบทอดประยุกต์ใช้ศิลปะแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับศิลปะสมัยใหม่ ได้อย่างกลมกลืน ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงรากเหง้าของวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี เขาได้รับรางวัลมามากมายจากหลาย ๆ สถาบันด้านสถาปัตยกรรมร่วมสมัย อันนี้จะเป็นตึกที่เขาออกแบบนะคะ ก็คือตึก 9 โรงเรียนปานพันธ์วิทยา ตัวของตึกจะเป็นตามนี้ค่ะ สำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ